สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมาทำพะโล้ไข่หมูสามชั้นสูตรโบร่ำโบราณเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะมีน้ำผึ้งป่า จะมีเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำมีน้ำมันหอยนะคะ มีซีอิ๊วหวานนะคะ มีน้ำผึ้งมีน้ำส้มสายชูอสรนะคะ มีเห็ดหอม แล้วก็ตามด้วยรสดี แล้วก็น้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วก็คนอผงคนอนะคะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ ดูสิคะ ว้าว อันนี้เป็นหมูสามชั้นชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ น่ารับประทานไหมคะ อร่อยมากๆ นี่กินได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ช่วงนี้ไข้หวัดโควิด-19 เราควรอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ทำอาหารตุนไว้ค่ะ อย่างเงี้ยกินได้เป็นอาทิตย์ ประหยัดด้วยนะคะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนี้สูตรนี้ไม่ยากนะคะ เราก็ซื้อหมูสามชั้นมาเลยนะคะ เอาสีเป็นชิ้นๆเลยนะคะ จะเอา2โล3โลก็ได้ค่ะ แฟนคลับแล้วเราก็เอามาต้มกับน้ำนะคะ กับเกลือนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นมาเราก็ค่อยลงเครื่องปรุงผงคนอเลยนะคะ แล้วก็สมุนไพรคนอแค่นั้นละค่ะ สมุนไพรของที่เราจะมาทำผงพะโล้นะคะ แฟนคลับเราก็ซื้อตามห้างได้เลยนี่นะคะ นี่ค่ะ ก็คือเครื่องปรุงเขานี่นะคะ เห็นไหมคะ ที่พี่กุ้งเอ่ยมานี่ละค่ะ เราทำตามใจสูตรเราเลยนะคะ ใส่แบบไหนชิมตามใจชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่าน เดี๋ยวพี่กุ้ง ตอนนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่คือหมูสามชั้น <coughs> ใส่อบเชยนะคะ เป็นสมุนไพรของใส่ทำผงพะโล้นะคะ ตักเลยค่ะแฟนคลับ เดี๋ยวพี่กุ้งจะตักให้แฟนคลับที่น่ารัก ดูกันทุกคนเลยนะ ดูสิคะ โอ้โห ดูสิคะ สูตรนี้หายากนะคะ แฟนคลับพี่กุ้งเนี่ย ต้มอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ กว่าเราจะให้หมูสามชั้นเปื่อยนะคะ ด้วยสูตรนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แฟนคลับที่น่ารัก จากนั้นเราก็เอาน้ำ มีเห็ดหอมด้วยนะคะ มีเห็ดหอมด้วย อร่อยมากค่ะ แฟนคลับ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักชีนะคะ โรยหน้า แค่นี้ละค่ะ เรียบร้อย มารับประทานด้วยกันนะจ๊ะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย อร่อยมากค่ะ เห็นไหมคะ ต้มเป็นหม้อๆเลยค่ะ บ๊ายบาย